5 4 3 2สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แพรวา พัชรีนะคะ
มาอัปเดตข่าวล่าสุดกันหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างเรื่องงาน
ค่ะ ตอนนี้อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ก็ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ก็คือ Top Line Diamond นั่นเองนะคะ เรื่องงานตอนนี้ล่าสุดเลย ซึ่งปล่อยผลงานเพลงมาใหม่นะคะ เป็นซิงเกิลนะคะในอัลบั้ม เดี่ยวชุดที่2นะคะ แต่ยังไม่ได้ตั้งชื่ออัลบั้มแต่ว่ายังมีเพลงปล่อยมาเป็นซิงเกิลเพลงแรกก็คือเพลงเงียบจังนะคะ เป็นเพลงแดนซ์สนุกสนานอีกหนึ่งเพลง แล้วก็ผสมผสานฉ่อยด้วยค่ะ
ครับตอนนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนแนวมาเป็นแนวเซ็กซี่เต้นจะมากกว่าแดนซ์
ใช่ค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนแนวมาเป็นแนวเซ็กซี่ แนวเต้นแดนซ์มากกว่านะคะ เพราะว่า อย่างแพรวานี่ก็ต้องทำเพลงสนุกสนานเอาไว้งานคอนเสิร์ตนะคะ ก็ดี ผลงานที่ดีขึ้น มีหน้าเวทีที่เล่นได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเพลงเร็วที่ร้อง แล้วก็หลาย ๆ ท่านตามงานคอนเสิร์ตก็จ้างเราไปเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าได้เห็นผลงานเพลงที่เป็นเพลงสนุกสนานด้านหน้าเวทีด้วยก็คือเน้นขายงานด้วยค่ะ
ครับแฟนๆเก่าๆสงสัยแปลกใจว่าแต่ก่อนเราเป็นแบบเรียบร้อยน่ารักน่ารัก
ค่ะใช่แฟนๆหลายๆคนนะคะไปเจอแพรวาครั้งล่าสุดจะบอกโอ้ทำไม เปลี่ยนไปเยอะเลยหลายๆอย่างนะคะก็ทั้งผลงานเพลงแล้วก็ เราเองก็โตขึ้นด้วยนะคะก็ หลายๆคนอาจจะตกใจนิดนึงกับผลงานแนวเพลงเพราะว่าเมื่อก่อนจะร้องแนวแบบน่ารักน่ารักใสๆตอนนั้นยังเด็กค่ะแล้วก็ตอนนี้เหมือน เราได้ก้าวขึ้นมาโตมากขึ้นเราก็อยากจะลองเพลงแนวใหม่มากขึ้นแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ ในห้างทวีชัยนะคะเป็นผู้ คิดแล้วก็เป็นผู้ที่นำผลงานเพลงนี้มาให้ร้องแต่ว่าแพรวาก็รู้สึกชอบนะคะเพราะว่าหน้าเวทีเราขายงานได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมด้วยค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการแข่งขันในยุคปัจจุบันไป
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องแข่งขันในแนวเพลงเพราะว่าสมัยนี้คนแฟนเพลงหลายๆท่านชอบฟังเพลงสนุกสนานชอบ หน้าเวทีชอบเต้นชอบสนุกสนานนะคะก็เลยทำเพลงมาให้เข้ากับกระแสด้วยค่ะตามที่บริษัทได้เลือกให้ค่ะ
มี limit นะครับว่าจะเซ็กซี่ได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะความเซ็กซี่ก็คงประมาณกันกลางๆนะคะตามแนวของท็อปไลน์เลยก็ว่าได้แต่จะเป็นยังไงต้องรอท่านในห้างทวีชัยนะคะคือผู้จัดการส่วนตัวของหนูเลยนะคะท่านจะให้ใส่แบบไหนให้เต้นแบบไหนรอดู MV เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ฝากถึงแฟนๆที่กำลังชมโอ้โหลูกทุ่งหน่อยครับ
ฝากถึงแฟนๆที่กำลังชมโอ้โหลูกทุ่งนะคะก็ฝากผลงานของแพรวาไว้ด้วยนะคะถ้าใครอยากจะฟังติดตามชมได้ที่โอเคลูกทุ่งเลยแล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็ถ้าเกิดว่า คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความปรารถนาไหนๆก็มาทั้งทีเนาะหลังปีใหม่ก็อวยพรย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งนะคะขอให้แฟนรายการมีความสุขทุกท่านผู้ที่ชมรายการขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนค่ะ